ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุธารัตน์ ลำไยค่ะ วันนี้จะมากล่าวความรู้สึกนะคะ หลักสูตรสมาธิเพื่อการพัฒนาการสอนสำหรับครูผู้สอนค่ะ ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของนักศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลสามวัดชัยชนะสงครามค่ะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งท่านได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการอบรมหลักสูตรนี้นะคะ จากการเข้าอบรมหลักสูตรสมาธิเพื่อเพื่อการสอนนี้นะคะทำให้ข้าพเจ้าได้รู้ถึงการฝึกสมาธิ แล้วก็การปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ได้รู้ถึงผลของการปฏิบัติของสมาธินั้นนะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ข้อสองความรู้สึกของท่านก่อนหลังอบรมเป็นอย่างไร ความรู้สึกครั้งแรกนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็เมื่อได้รับความรู้จากวิทยากรที่มอบให้นะคะ ก็ทำให้เข้าใจถึงหลักการของการทำสมาธิ รู้จักคิดนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีความรับผิดชอบ มีเหตุมีผล แล้วก็มีเมตตาต่อผู้อื่นค่ะ ข้อสามหลังจากที่ท่านอบรมแล้วจะนำความรู้ที่ได้รับไปทำอย่างไรต่อและจะขยายผลกับใครบ้างนะคะ จากที่อบรมนะคะ ก็จะนำความรู้ที่ได้รับค่ะ คือจะปฏิบัติกับตนเองก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกค่ะ ถ้าเรามีสมาธิแล้ว มีมีส่งผลต่อสติแล้วก็จะนำการปฏิบัติเนี้ยไปขยายผลกับผู้อื่นต่อนะคะ ก็คือก็จะขยายผลให้กับนักเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะค่ะ ให้นักเรียนนะคะได้มีสมาธิต่อไปค่ะ ข้อสี่ท่านอยากจะขอบคุณใครบ้าง ก็จะขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้บริหารเทศบาลเมืองตาก และก็ที่สำคัญนะคะ คณะวิทยากรอาจารยาทุกท่านนะคะ ที่ได้ได้มอบความรู้ให้กับคณะครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกท่านค่ะ ก็ในในการนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ สาธุ